Rutschig aufpassen, Som O, rutschig.
นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ กลางทะเลสาบนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Som O in Austria อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเดินตรงทะเลสาบนะคะ ที่เป็นน้ำแข็งเลยนะ อันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เราจะเดินไปดูตรงเขื่อนกันนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆนะคะ ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะ นี่ คนเขาก็มาเล่นไอซ์สเก็ตกันนะคะ นี่ทุกคนฝั่งนี้จะเป็นเขื่อนนะคะ
นี่นี่ยิงดู
นี่คือบ้านเรา เราก็ขับรถมาตรงนี้
Böls Bodendorf Moor อืม
อันไหนสวยกว่า
นี่อันนี้เป็นตอนตอนจะบอกว่าตอนกลางวัน <laughs> ตอนหน้าร้อนนี่คือตอนหน้าร้อนนะตรงที่เรา
อืม
รูปนี้เคยสวยที่ไหนเนาะ
นี่คือ
สลับตากันเลย
ทะเลสาบที่เรามา
แต่
มันเป็นเขื่อนนะทุกคน
เอารูปที่มันเห็นเห็นทุกอย่างหมดสิ
อืมก็จะเอา
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ ลื่นอยู่นะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึง
ใส่น้ำจนแบบเดินไม่ได้เลย บอกมา
นี่เรากำลังจะเดินลงมา
Rutschig,
ตรง
rutschig aufpassen, Som O, rutschig.
ไปลงไป
ลื่นอ่ะ
ไปไป
มันเป็นนี่ไง
ฮัลโหล
Hallo. Hast du
ฮัล ฮัลโหล
ฮัลโหล
Alles gut?
ฮัลโหล
ไปไปต่อ
นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ กลางทะเลสาบนะคะ
Meine Schuhe auch rutschig.
หิมะคือหนามากนะทุกคน
Schnee ist besser.
นี่คือกลางทะเลสาบนะคะทุกคน ตรงนี้คือแบบ อากาศเย็นจัดนะคะ แล้วก็หิมะตกเยอะ ทะเลสาบเขาก็เลยแบบ <laughs> ลงมาเดินได้แบบนี้นะคะ
Sicher, genug Sauerstoff im Wasser.
คนก็มาเดินกันเยอะนะคะทุกคน แต่ว่าคือทุกคนก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะเนาะ
Zeitlupe Schnee.
เรามากับกลุ่มของเราแล้วก็อยู่กันกลุ่มของเราแบบนี้
Gefährlich ist nur, wo es ganz glatt ist. Ne?
หนาวไหม
อุ่นดี
เออ ก็ไม่ค่อยหนาวนะ เอาจริง
ดูดูตรงพื้นดิ มันไม่เกาะกันเลยดูหิมะมันไม่เกาะกัน
เออ พื้นแบบเนี้ยเดิน เดินไม่ลื่นนะ
เดินเหนื่อยนะเนี่ย
เออ เดินไม่ลื่น แต่มันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
มันอารมณ์เหมือนเดินบนทรายอ่ะเนาะ
ไป
อุ้ยดู กระทบแสงแดดอะสวยมากเลยหิมะ
Aber wenn es dann wieder staut, dann rutscht hinunter das Wasser. Und dann ist es eisig, oder?
นี่นะคะทุกคนถ้าไม่เชื่อว่าเป็นทะเลสาบ ทุกคนก็ลองมองดูตรงริมริมนี้นะคะ นี่คือท่าเรือนะคะทุกคน นี่คือท่าเรือนะคะ ซึ่งตอนนี้ ทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วจ้า นู่นทุกคนตรงนู้นก็เป็นท่าเรือหมดเลยค่ะ ถนนเป็นท่าเรือหมดเลย เป็นทะเลสาบนะคะตรงนี้ <laughs> อุ่นไหมคะแม่ ล่าสุดคือแม่นอนแล้ว
Komplett nass. Die Sonne ist wieder da, die Sonne ist wieder da. Hurra, die Sonne ist wieder da.
เราก็นอนดิ้นกระเดียวกระเดียวที่ที่น่าทำ
หนาวอ่ะ
เกมมาตาตาหิน
ไป
เกมมา
Gehen wir da, schau. Gehen wir die Spur nach und dann gehen
อือฮึ
Ja
wir da drüben runter.
Ja, geh mal den Spur nach, ja.
Ja, ich
Hm? Ja.
Geh noch vor, Jürgen.
Oh, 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 oh. Oh, oh. Ich geh. Ich geh.
ครับ
Kommen.
มามาครับ <laughs> แม่เดินมาทางนี้
ดูแม่เดินอย่างนี้เลย
ตัวอะไร
บุกเลยอ่ะ ไปโน่ตามไป
Oh no.
ดูดิมันไอ้นี่มากเลยอะ
อะไร
นุ่มนะ
นุ่มแล้วมันกระทบกับแสงอันเนี้ย
เพชรเลยนะ
เออ
อืม เป็นมันเพชร
โนมาโอ้โห
ดูสิ อืม เหมือนเพชรไหม
สุดยอดมาก
ไหน เดินในทะเลน้ำหนึ่ง พ่อใหญ่ แม่ จิโน่ ส้มโอ แล้วก็วีผม ไป เดินลัดไป โอ้ยลึกครับลึก หิมะ น้ำแข็ง หนา สามสิบเซนติเมตรได้ แข็ง พาหมามาเดินหน่อยตรงนั้น เหมาะครับ ควรจะมาเดินเล่นกันแต่ละคน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ปัก
ฮะ
ปัก P R C K
ปักอะไร
ปักเฉยเป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเล็ก
ไอชื่อเจอะ
ๆหืม
ชื่อเจล่ะ
Stausee S T R U S A A Stausee
ดูท่าเรือสิ
อืม
นี่ทุกคนดูท่าเรือ ที่บอกนะคะ
ส่วนส่วนตัวเขาเอาไว้นะไม่ใช่เหรอ
หืม
กระโดดน้ำเล่นไม่ใช่เหรอ
มันยาวไปถึงไหนทางนู้นเลยปะ
โอ้นั่นแหละ
เจอ
อ่ะโทรไป กด stop เลยปะเนี่ย
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
มามา เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
วิ่งไปเลย เดินตามรอยนี้ หิมะเหมือนแบบเพิ่งตกได้ไม่นานนะคะทุกคน เหมือนเพิ่งตกเมื่อวานหรือเมื่อคืนประมาณนี้เปล่า เพราะว่ายังนุ่มๆอยู่เลยอะ
เป็นรอยไหมมั้ง ถ่ายย้อนแสงก่อนนะ
โอ้โห ลงลึกมากอะ
ไอ้คนไม่ชนเยอะเกิน ไอ้คนไม่ชน นี่ไงนี่นี่ดูทางเขา ทางที่เขาเล่นเล่นเล่นรองเท้าอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาจะมีรองเท้ายาวๆแล้วเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆ
อย่างเงี้ยแล้วก็ไปเนี่ย
แล้วก็จะมีไม้ถูถูถู
ไป
ลื่นๆไปแบบนี้ เขาจะไถๆไปแบบนี้ แต่เราไม่มีไถๆนะคะ เราก็เดินธรรมดา
เหนื่อยนะเนี่ยเดินรอยใหม่อ่ะ
เออเหนื่อย
เดินตามรอยเขา รอยใหม่มันเหนื่อย
ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีเลยนะ หน้าร้อนก็จะมี ร้านอาหารริมทะเล ผู้คนเขาก็จะมาแบบ ว่ายน้ำมาพักผ่อน มาเล่นกีฬาทางน้ำกันที่ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ
เราแต่งรูปแบบนั้นไหนมันเดิน
ส่วนใน หน้าหนาว ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะ เดินเล่นอยู่กลาง ทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง พาครอบครัวมา
ถ้าคนแก่เดินแบบนี้นี่คืออันตราย
พาสัตว์เลี้ยงมาเดิน กลางทะเลสาบนะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้มา ออกกำลังกายด้วย นี่ นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร เราก็ยังเห็นท่าเรือต่างๆอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเขื่อนนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนเขื่อนกั้น ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ เหนื่อยพอสมควรนะคะทุกคน เพราะว่าหิมะมันแบบ มันเพิ่งตกได้ไม่นานอะทุกคน มันก็จะนุ่มอะ พอเราเดินลงไปมันก็จะแบบยวบยวบลงอะค่ะ การเดินก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะคะ ชมภาพความสวยงามกันค่ะทุกคน กลับขึ้นฝั่งกันแล้วค่ะ นี่ท่าเรือ และนี่ก็เรือนะคะ นี่ก็เป็นท่าเรือ นี่เป็นรอยแตกของน้ำแข็งนะคะ ปุ๊บ นี่คือความหนาของน้ำแข็งนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำแข็งที่เขาเกาะอยู่บนท่าเรือ ดูรอยแตก
Das sieht jetzt schon.
ตรงนี้อันตรายมากนะคะ ทางขึ้นเพราะว่าลื่นมาก เมื่อกี้โอก็ลื่นไปแล้วตรงนี้นะ
ใช่
ไปะ
เดินไป
โอเค สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ชูส บ๊ายบา
Tschüss.
ย
Bye. Waren wir nicht gleich mal da?
Weiß nicht. Urlaub. Voriges Jahr, oder?
Nein, wir waren noch
Da waren wir da nicht. Ich glaube nicht.
Du auf.
Oh ja, ja.
Ja.
Aber eine Bedingung, also.
Reifen braucht braucht jeder.